ชมการใส่หมวกกันน็อกนะครับ ดูว่าจะใส่หมวกกันน็อกได้กี่ใบนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบหมวกประเภทไหนที่ใส่ได้บ้างนะครับ อันนี้ดูก่อนนะครับเนี่ย อันนี้เป็นหมวกเต็มใบนะครับเนี่ยหมวกเต็มใบ ดูนะครับเนี่ย ถ้าใส่ตามนี้ สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับโทษ XMAX Story นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับนี่ที่ผมไปติดแหลกท้ายนะครับให้กับเจ้ามะลินะครับ คือรถ Honda Click 160 นะครับนี่ติดมาแล้วนี่คือแหลกท้าย นะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมอยากรู้ว่าผมไปติดที่ไหนก็ไปดูได้ย้อนนะครับ คือคลิปที่แล้วนะครับเนี่ย ก็ ติดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เลยสั่งกล่องหลังมานะครับจาก Shopee นะครับเนี่ยก็นี้เป็นกล่องหลังขนาด 47 ลิตรนะครับ ในราคาเพียงไม่เกิน 700 บาทนะครับเนี่ย อันนี้ที่ผมสั่ง 17 ลิตร เพราะว่ามันใส่หมวกได้ 2 ใบนะครับ ก็อันนี้ผมสั่งในราคาที่มันไม่สูงมากนะครับ ก็เน้นเอาไว้ใส่ของนะครับ แล้วก็เดินทางอาจจะไม่ไกลมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถขนาด 160 ซีซี นะครับ ก็โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ มาแกะกล่องกันนะครับเนี่ย อันนี้ของเพิ่งมาเมื่อวานนะครับ แต่เมื่อวานมามันตอนเย็นแล้ว ผมไม่มีเวลานะครับเนี่ยมันอาจจะมืดนะครับ ก็เลยมาแกะเช้านี้ เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกล่องกัน ขออนุญาตวาง โอเค เก็บกล่องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมแกะถุงพลาสติกให้ชมนะครับเนี่ย โอ้ ใหญ่เหมือนกัน นี่ครับนี่ผมให้ดู ก็อันนี้เป็นกล่องนะครับที่ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับเนี่ยอันนี้ขนาด 47 ลิตร เมื่อเทียบกับไซส์ของเจ้า คลิกนะครับ 160 ก็ต้องบอกว่ามันก็ ใหญ่พอสมควรนะครับ แต่มันก็จะไม่กว้างไปกว่า แฮนด์ นะครับ ที่ผมเอาขนาด47ลิตรเนี่ยคือ เพราะว่ามันจะใส่หมวกกันน็อกได้2ใบนะครับเนี่ย แล้วก็เผื่อไว้ใส่สิ่งของด้วยเพราะว่าคนที่บ้านเขาชอบนะเวลาไปช้อปปิ้งเนี่ยเขาเกลียดหิ้วนะครับมันหนัก ใส่กล่องมีอะไรเนี่ยก็ใส่ในนี้ฝนตกก็ไม่เปียกนะครับเวลาเดินไปทำธุระก็ของก็อยู่ในกล่องได้ด้วยนะครับสบาย นะครับก็เลยสั่งมา ย้ำนะครับนี่ไม่เกิน700 บาท
ว้าว
เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันนะครับเนี่ยนี่ครับเขาก็มีกุญแจให้2ลูกครับเนี่ย เดี๋ยวผม ขออนุญาตเปิดนะครับเนี่ยก็ หมุนกุญแจไปทางขวานะครับเนี่ยแล้วก็กดตรงนี้เขาจะหลุดแล้ว เปิดฝาขึ้นมานะครับ ก็อันนี้มีอันนี้มาให้ นะครับน่าจะเป็นถาดนะครับถาดสำหรับติดกับตัวแหลกท้ายนะครับเนี่ย แล้วก็ให้ดู ก็ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเนี่ยเป็นกล่องขนาดนี้ต้องบอกว่าใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะต้องติดตัวถาดนะครับ กับแหลกท้ายก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะครับ สิ่งที่เขาให้มานะครับที่อยู่ในถุงข้างในก็คืออันนี้เป็น นะครับเป็นถาดเอาไว้ติดกับแหลกท้ายตรงนี้นะครับแล้วก็มีขายึดนะครับกับน็อตมาให้ก็อุปกรณ์ครบนะครับก็เดี๋ยวเรามาหาจุดยึดกัน ผมให้ดูใต้ถาดนะครับนี่ มันเป็นอย่างนี้ เนี่ย ตัว นะครับ ตัวแกนตัวเนี้ยนะครับมันจะติดแนวยาวเนี่ยถ้าติดแนวเนี้ย มันได้อันเดียวนะครับเพราะว่ามันจะติดตัวนี้ ตัวฐานตัวนี้นะครับผมก็เลยต้องมาเปลี่ยนเป็น แนวยาว2ตัวนะครับเนี่ย นี่ ต้องเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับถึงจะได้ นะครับก็ให้ผู้ชมได้รับชมกันว่าเจ้าแหลกท้ายตัวเนี้ย นะครับกับ ตัวกล่องที่ผม สั่งมาเนี่ยก็ต้องติดแบบนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับใครมีประแจล็อกนะครับเนี่ย ให้น็อตนะครับ น็อตตัวเมียด้านล่างนะครับเนี่ย ก็จับอย่างนี้ นะครับแล้วก็ใช้ประแจเนี่ย ตัวนี้ครับหมุนด้านบน นะครับเนี่ย ก็หมุนอย่างเงี้ยครับเนี่ย นะครับจนแน่น นะครับ หรือถ้าใครมี2คนนะครับเนี่ย2คน มีคนจับล่างอีกคนนึงคอยไขก็จะสะดวกนะครับเนี่ยตอนนี้ผมก็ล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอากล่องมา ติดนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ชมการใส่หมวกกันน็อกนะครับ ดูว่าจะใส่หมวกกันน็อกได้กี่ใบนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบหมวกประเภทไหนที่ใส่ได้บ้างนะครับ อันนี้ดูก่อนนะครับเนี่ย อันนี้เป็นหมวกเต็มใบนะครับเนี่ยหมวกเต็มใบ ดูนะครับเนี่ย ถ้าใส่ตามนี้ ไม่ได้นะครับเนี่ย มันจะติดสปอยเลอร์หลัง นะครับ ก็ต้องใส่แนวนอน ถ้าใส่แนวนอนก็ตามนี้นะครับเนี่ย ก็จะใส่ได้เพียงแค่ใบเดียวนะครับเนี่ย คือถ้าเป็นหมวกเต็มใบเนี่ยใส่ได้ใบเดียว นะครับแล้วก็ต้องวางตามแนวยาวด้วยแนวนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยติด นะครับเพราะว่าช่วงนี้เขาสั้น นะครับ ก็ถ้าเป็นหมวกเต็มใบได้ใบเดียวนะครับเดี๋ยวผมเอาลองนะครับเป็นหมวกเปิดหน้าให้ดู อันนี้เป็นหมวก แบบเปิดหน้านะครับเนี่ย ก็วิธีการวางนะครับเนี่ย ให้วางอย่างนี้ ให้วางตะแคงนะครับเนี่ยตะแคง นี่ อันนี้เป็น ID นะครับเวนอมนะครับเนี่ยวางตะแคง ส่วนนี้เป็น Air Force One BT นะครับเนี่ยอันนี้เป็นหมวกรุ่นใหม่ด้วย นะครับนี่ก็วางตะแคง อันนี้จะเห็นนะว่าใส่ได้2ใบนะครับเดี๋ยวชมนะว่าปิดได้ไหม ปิดแล้วนะครับเนี่ย ปึ๊บ ปิด ปิดนะครับแล้วก็ล็อก นะครับผมล็อกให้ดู นี่นะครับ แล้วก็ สำหรับใครนะครับเนี่ย ที่ไปกันแบบพ่อแม่ลูกนะครับ พ่อใบ แม่ใบแล้วก็ลูกใบนะครับเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้หมวก3ใบครับอีกใบหนึ่งเราก็ใส่นี้ได้นะครับเนี่ย นี่ใส่ลงไป ใส่ดู นี่ครับ ก็เป็นหมวกเปิดหน้าเหมือนกันครับถึงจะใส่ได้นะครับนี่ ก็3ใบครับนี่ตรงใต้เบาะหนึ่งนะครับนี่ แล้วก็บริเวณนี่กล่องหลังนะครับ กล่องหลังอีก2ใบนะครับเนี่ย ก็ใส่ได้ แล้วนอกจากหมวกนะครับก็เรายังใส่พวก เวลาพา นะครับ คุณที่บ้านนะครับไปช้อปปิ้งนะครับไปซื้อของนู่นนี่นั่นนะครับนางจะได้ไม่ต้องถือนะครับก็ใส่นี้ได้นะครับก็ขนาด47ลิตรนะครับ ก็นี้ก็เป็นแนวทางให้กับ นะครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับที่กำลังมองหานะครับเนี่ย ย้ำนะว่ากล่องใบนี้ราคาไม่ถึง 700 บาทนะครับ ขนาด 47 ลิตรนะครับ ก็ไปหาดูได้ครับ ตาม Shopee Lazada อะไรต่างๆนะครับ เลือกเอาครับผมคลิปนี้นะครับเนี่ย ผมก็ ติดตั้งนะครับกล่องหลังนะครับ ให้กับเจ้า Click 160 แล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปนะครับนี่ ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามนะครับ ลองดูนะครับว่าก็ที่ผมคิดไว้อาจจะเป็นพวกสปอตไลท์หรืออะไรต่อไปนะครับเนี่ยเพื่อเพิ่ม แสงสว่างนะครับในยามขับขี่ในช่วงกลางคืนนะครับ ก็คอยติดตามรับชมกันต่อนะครับ ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ผู้ชมใหม่ๆนะครับช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่อง XMAX Story นะครับ แล้วก็ชื่อเดียวกันนะครับคือ Facebook แล้วก็ใน TikTok ก็มีนะครับ เข้าไปรับชมกันได้ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ